ติดไหม
ติดติด
ไฟจะตกไหม
ไม่ที่นี่เขา confirm แล้วว่าไม่ตก
เสียงที่ไฟไม่ตก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่ P&N Valley
ใช่มวกเหล็ก
ใช่มวกเหล็ก
สระบุรี ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณแม่
ตอนนี้ <laughs> เที่ยงครึ่ง
อืม
วันนี้เรามาช้านิดนึงเนาะ
ใช่แต่คือที่นี่มันล็อกที่ได้ไง
ใช่ใช่
บางคนเขาก็ยังไม่รีบมากันอืม
สบายใจมากเลย แล้วก็แต่ละจุดก็กว้างด้วยเนาะ
กว้างขวาง
กว้าง วันนี้เราเลือกลานหิน
อืม
16/1
ใช่คราวที่แล้วเราไปอยู่ลานเก้าเนาะเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
อยู่หน้าบ่อน้ำ
ใช่แล้วเราก็ติดใจนะต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
คราวที่แล้วเรามาช่วงเดือนตุลา
อืม
โอ้โห หนาวมาก <laughs> ใช่
หนาวเฉย
เดือนตุลาหนาวมากที่นี่ แล้วก็ เรามาเมื่อ ปีกว่าๆแล้วเนาะ
อืม
แต่ยังไม่ได้ทำคลิป
ไม่ได้ทำคลิปตอนนั้นยังไม่มีคลิป
ใช่ ก็เลย อยากมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่กว่าจะจอง 16/1 ได้ก็ หลายรอบอยู่นะกว่าจะจองจุดนี้ได้
หลายรอบอยู่ใช่ เราต้องการลานหินเนาะ
ใช่ต้องการลานหินแล้วก็เห็น
สวยๆนะ วิวสวย
วิวภูเขาแบบ ถ้าตรง 16/1 เนี่ย คือเห็นวิวภูเขาชัดมาก
ๆอืม
คือเหมือนหน้าตรงพอดีเนาะ
หน้าตรงพอดีไม่ต้องเอียงเลย
มีแดดรำไร
ใช่ตอนนี้
ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้ก็ร่มแบบ
ร่มเนี่ยตอนนี้เที่ยงเนี่ยร่ม
ใช่แล้วก็
เนี่ยเรานั่งอยู่ก็ร่ม
ลมแบบโฟ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเลย แต่เราก็แบกแอร์มาด้วย <laughs> เพราะว่า
เผื่อไว้ คราวที่แล้วเราก็เอาแอร์มาใช่ไหมคุณแม่คราวที่แล้วเราเอาแอร์มาเนาะ
ตอนนี้คือ เอาแอร์มาแต่ไม่ได้ใช้
เออเพราะมันหนาวไง
แต่พี่ที่นี่คือน่ารักมาก พอเราไม่ใช้ก็คือพี่เขาก็คืนเงินให้
อืมดีมากเลย
ก็ตอนนี้ ก็30ประมาณ38องศาได้มั้ง <laughs> ปลายเดือนมีนาคม เราก็ยังดันด้นที่จะกางเต็นท์
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ในลานให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ครับ เดินเล่นกันไหม ถ่ายรูปไหม
ลานมะฮอกกานีลานใหม่เนาะ สวยมากเลยค่ะ เลยเนิน 13 ลงมา ลาน 13 ลงมานะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นล็อกๆเหมือนกันนะ มีตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตรงเนี้ยมี 12 ล็อก กว้างด้วย
อืมเขามี
แต่อาจจะมีแบบแต่ละล็อกก็จะมีต้นไม้
อืมมีเชือกกั้นเป็นเขตเนาะ
ใช่อาจจะแบบว่า
เนี่ย
Adapt เอาเนาะว่าเต็นท์วางตรงไหน
ใช่
อุ้ยแต่แทบจะไม่ต้องกาง
ใช่
tarp เลยอะเพราะว่าต้นไม้แบบ
ร่มมาก
คลุมทั้งลานเลยอะแต่ถ้าใครอยากได้วิวเขาก็จะต้องเป็นล็อก6กับ7
ใช่จะได้วิวเขาข้างหน้า
เพราะว่าจะได้อยู่ข้างหน้า
ใช่
นะวิวสวยเลย
แต่ละล็อกกว้างเนาะแล้วก็ทุกล็อกก็จะมีจุดต่อไฟของแต่ละคนต่อแต่ละล็อกเลย่
ใช
เนาะ
มีเชือก
เรามาดู ล็อกที่อยู่วิวภูเขานะครับ อันนี้เป็นล็อก7นะครับ ล็อก7ก็จะติดวิวภูเขานี่มี ไฟนะครับ เป็นจุดใครจุดมันวิวก็จะประมาณนี้เลยครับ ตรงข้างก็จะเป็น6
อืม
กว้างเลยเนาะ
อืม
กาง tarp กางแบบ
สวยเลย
สบายเลยกาง tarp กางเต็นท์ได้สบาย
ใช่
วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ ถือว่าเป็นลานใหม่ที่น่าสนใจมากเนาะ
ใช่มากับแบบว่ากลุ่มเพื่อนได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่
อืมแล้วก็แบบส่วนตัว
ใช่
ห้องน้ำก็เดินใกล้ๆด้วย
ใช่ครับตรง
สะดวก นี่ระหว่าง กึ่งกลางก็จะมีนี่ด้วย
มีไฟทางให้ด้วย
กลางคืนน่าจะสวยเนาะ
ยาวไปเลย ร่มรื่นมาก
อืม อืมโอ้โฮ
เป็นส่วนตัวมากเลยน่าจัด meeting มากเลยนะ
อือฮึ
<laughs> ถือว่าเป็นลานที่น่าจัด meeting มากเลย
ลึก <chuckles>
กว้างๆเหมาลานได้นี่แจ๋วเลยนะครับ โอ้โหตรงจุดจอดรถก็สวยเนาะ
มี10
จุดจอดรถ
มี 10จุด
จุดที่ 10นะครับมีปลั๊กต่อไฟด้วยนะครับ
ใช่มีต้นไม้ดูดิปลูกดอกไม้ไว้น่ารักมากเลย
วิวสวย สวยมากครับ อันนี้เป็นล็อก
คิดว่าล็อก 9น่าจะโอเคเนาะ
9
ล็อก9น่าโอเคสุดแล้วอยากให้ นี่
ล็อก9นะครับ
อืม ล็อก9ก็จะ วิวสวยๆ
อันนี้ล็อก8ขออนุญาตข้ามนะครับ <laughs> ล็อก8นะครับ ล็อก7แล้วก็ล็อก6นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ล็อก6 7 8ก็จะเป็นวิวต้นลีลาวดี <laughs> บังนิดหน่อยนะครับ เป็นสวนลีลาวดีนะฮะ
ด้านหลังมีที่จอดรถด้านข้างเป็นห้องน้ำ
ใช
ห้อ่งน้ำใหม่
ห้องน้ำใหม่
นิดเดียว
เลย อ๋อนี่จะเป็นล็อกที่5ล็อกที่4ล็อกที่3แล้วก็ล็อกที่2นะครับแล้วก็ล็อกที่1 ใกล้ห้องน้ำเลยนะ นี่คือตรงกลาง ก็จะเห็นวิวเขาเหมือนกันนะ
โอ้ย1กับ2ก็สวย
สวยอยู่สวยอยู่นะครับสวยอยู่ นี่เป็นห้องน้ำของโซนรถบ้านนะครับ กับโซนลานมะฮอกกานีนะครับ ก็จะแบ่งเป็นห้องน้ำชายหญิงนะ ผมจะไปทางห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชายก็ จะมี ปัสสาวะนะครับที่ปัสสาวะ3จุดนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เข้ามาในโซนห้องน้ำนะครับ ก็จะมี ห้องน้ำ เป็นห้องอาบน้ำ2ห้องนะครับ มีน้ำอุ่นอยู่ห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ห้องน้ำอีก2ห้องครับเป็นชักโครกนะครับ นี่คือห้องน้ำชายนะ ห้องน้ำหญิงคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับคงไม่ได้เข้าไปถ่ายนะ โอเคครับ ออกมาก็จะเป็นวิว แบบนี้เลยนะครับ เป็น ลานจอดรถบ้านนะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็น ลานมะฮอกกานีนะครับ นี่ฮะ ขึ้นมาจากเนินนะก็จะเป็นเนิน13นะครับ เนิน13ก็สวยนะ สวยมาก เป็นเนินที่ควรจะมากับ กลุ่มครอบครัวนะครับ มีอยู่5จุดครับ 13/1 ถึง 13/5 จุดนี้เป็น 13/5 นะครับ อยู่ติดกับเต็นท์เรานะ ตรงนี้ 13/1 ครับ 13/2 13/3 ตรงนี้น่าจะเป็น 13/4 นะนี่ ใช่ครับ 13/4 ก็จะเห็นวิว ของ ลาน VIP นะครับข้างบนนะ วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ ถัดจากลาน 13 ก็เป็น ลานหิน 16 นะครับ ลานหิน 16 จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ของเราเป็น 16/1 ครับ ตรงนี้ 16/2 นะครับ แล้วก็มี 16/3 นะครับเป็นลานหินนะตรงนี้ 16/2 ครับ เป็นอพอลลอนนอนอยู่นะแล้วก็ 16/3 จะอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆห้องน้ำครับ นี่เลยร่มทั้งวันนะครับ ข้างหน้า 16/3 ก็จะเป็นลาน VIP นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาครับขึ้นไปดูลาน VIP ครับ ตรงนี้ก็เป็น 16/1 นะครับ ขอแวะ 16/1 ลานที่เรากางสักแป๊บหนึ่ง นะครับ ที่นี่ใช้แอร์ได้นะ ใช้ได้จริงด้วยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ ค่าแอร์เท่าไหร่นะครับคุณแม่
200
200 บาทนะครับ ใช้งานได้จริง เย็นสบายนะครับ ไปขึ้นไปลาน VIP กันครับ เป็นลานไฮไลท์ของที่นี่เลย นะครับ
น่าจะลงได้ประมาณกี่เต็นท์
นี่ฮะ
สองเนาะ
2 เต็นท์โอ้
ถ้าใหญ่ๆก็สองถ้าเล็กก็อาจจะได้สาม
แต่วิวนี่
วิวแบบนี้เลย
วิวแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ต้องทนร้อนหน่อยนะ เพราะว่า ไม่มีร่มเลยนะครับ แต่วิวสวยมาก สวยสุดแล้ว เห็นทั่วเลยครับ เห็นลาน มะฮอกกานี ครับ ลานรถบ้านนะ เห็นลาน 16 นะครับ 16/1 ที่เราอยู่ 16/2 16/3 นะครับ แล้วก็เห็น ลาน 10 อยู่ข้างบน วิวสวยเนาะ สมกับ VIP สมกับเป็น VIP เลยนะครับ อันนี้ของจริง อันนี้สวยจริง ลาน 10 สวยจริง ลาน 10 สวยมากครับ แต่ ก็ร้อน เพราะมันไม่มีต้นไม้นะ ก็จะมีอยู่ 6 จุดนะครับ 10/1 ถึง 10/6 ที่เป็นลาน ที่เห็นวิว ภูเขานะ 7 ก็จะไม่เห็นแล้ว 7 ก็จะเป็นด้านหลังของ 6 แล้ว จะมีอยู่ 7 จุดนะ ตรงนี้ก็สวยเนาะ
สวย
สวย แต่ก็ ต้องแลกมานิดนึง
เราก็ ตอนจองเราก็ถกเถียงกันมากว่า <chuckles>
เนิน 10 ตรง 6 นี้สวยมาก เนี่ย จุดที่ 6 สวยนะ ลาน 10 จุดที่ 6 นี่สวยสุดเลย คิดว่านะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นลานหินนะฮะลานหิน9นะครับ ลานหิน9จะแบ่งเป็น9/1 ถึง 9/5 นะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าลานหิน 9/1 นะฮะ 9/1 ก็จะมี2จุดนะ 9/1 วงเล็บ1นะครับ แล้วก็ 9/1 วงเล็บ2จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้าเราเหมา ก็ต้องเหมาเป็น2กลุ่มนะ เป็น2เต็นท์นะ ก็จะได้เวิร์กนี้เลยทั้งเวิร์กนะ วิวก็คือ เป็นบ่อน้ำแล้วก็ ข้างหน้าจะเป็นลานแปะนะครับ VIP สุดๆเลยนะตรงนี้ 9/1 นะฮะ มี2จุด 9/1 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นลานหิน 9/2 นะ 9/2 ก็จะเป็นลานกว้างอย่างนี้เลยครับ ได้ตรงนี้เลยนะ ทั้งลานเลยนะครับกว้างมากนะครับ มีจุดต่อไฟ นะข้างหน้าก็จะ เป็นวิว บ่อน้ำเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ลานแปดเหมือนกันนะ ก็จะได้วิวประมาณนี้เลยครับ ต่อไปลาน 9/3 นะครับ 9/1 ไปแล้ว 9/2 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 9/3 นะ 9/3 จะแบ่งเป็น 5 จุดนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นจุดที่ 5 กับจุดที่ 4 รวมกันนะ วิวก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีจุดที่ 5 กับจุดที่ 4 รวมกันนะ วิวก็จะเป็นนี่เลยฮะ นี่ หน้าบ่อน้ำแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นลาน8ครับ ตรงนี้จุดที่ 5 จุดที่ 4 นะ 9/3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไปจุดที่ 3 ที่เราเคยพักนะ คราวที่แล้วจุดที่ 3 จุดที่ 2 นะฮะ แล้วก็จุดที่ 1 นะ ลาน 9/3 ก็จะมี 5 จุดนะฮะ 1 2 3 4 5 วิวก็จะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปตรงนี้เป็น 9/4 แล้วครับลานหิน นะฮะ 9/4 ก็จะอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังของ 9/3 นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เล็กๆนะ อันนี้น่าจะเหมาะกับเต็นท์เล็กๆนะครับ วิวก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็นลานหินลาน9ลานสุดท้ายนะ 9/5 นะ ก็จะคล้ายๆ 9/4 เลยครับ ก็จะเป็น เวิ้งเล็กๆนะ 4 กับ 5 นี่จะเล็กๆหน่อยนะครับ แต่ร่มนะ วิวก็มีนะฮะ ประมาณนี้เลย นะฮะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นลาน8นะครับ อยู่ด้านหลังบ่อน้ำนะ ฝั่งตรงนี้จะเป็นลาน9นะครับ 8/1 ถึง 8/4 นะครับ ไล่ไปเลยนะฮะ ข้างบนนี้คือลาน10นะ บนนี้ลาน10นะครับ ไล่ไปเลยฮะ วิวก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลาน8 8/5 นะครับ 8/6 8/7 แล้วก็ 8/8 นะฮะ นี่คือลาน8ฮะมีทั้งหมด8จุดนะ วิว 8/5 ถึง 8/8 ก็จะประมาณนี้แหละ จะหันหน้าไปทางบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ลาน9นะครับ และตรงด้านหน้านี่ก็เป็น ลาน8 1 ถึง 4นะครับ ครับถัดจากลาน8นะขึ้นมาทางขวามือก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะ อันนี้น่าจะให้เช่านะ เป็นบ้านหลังใหญ่วิวสวยนะครับ ติดกับบ้านหลังใหญ่ก็จะเป็น เนินสี่นะครับเนินสี่ก็สวยนะ เดี๋ยวพาไปดูครับ เนินสี่ก็จะมีอยู่5จุดครับ อันนี้เป็น4/5นะ ไล่มารอบๆเนี่ย 4/3 4/2นะ อันนี้4/4นะครับ วิวสวยมากเลยครับ เนินสีสวยนะบรรยากาศดีเลยครับถ่ายรูปออกมาสวยเลย มีทั้งหมด5จุดนะฮะบนนี้
ตอนนี้ก็เราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เมื่อคืนก็ ลมดีเนาะ
ลมดี
แต่มันก็คือเป็นลมหน้าร้อนแหละก็คือมันอากาศมันก็ไม่ได้เย็นแต่ก็คืออยู่ได้
อยู่ได้ แล้วเมื่อวานเราใช้แอร์ด้วย
อ่า สบายเลยไฟไม่ตกเลย
เลย เย็นตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยแล้วก็วนมาเช้าอีกวัน
ใช้ได้ดีมาก
<laughs> ใช้ดีมาก
แล้วก็
คุ้มค่า
ค่าบริการที่นี่อุ้ยลืมบอกค่าบริการคนละ300 บาท แล้วก็ค่าแอร์200
ต่อวัน
ต่อวัน
เฉพาะ VIP ใช่ไหมที่ ร้าน VIP
VP ประมาณ400 400หรือ450เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ คุ้มค่ามากคุ้มค่ากับราคา300อาจจะแบบสูงกว่าร้านทั่วๆไปนิดนึงแต่มันคุ้มค่ามากเลยเราไม่ต้องรีบ มา จับจองพื้นที่
มีจุดตายตัวแน่นอนเนอะ
ใช่เราจะเข้าจะออก ก็ มีจุด ให้เราแบบดีเลย
ถือว่าดี
ห้องน้ำก็สะอาดน้ำอุ่นก็ใช้ได้ มีคนดูแล
ลานหินสวยลานหญ้าก็สวยลาน13ก็สวยเนาะ สวยหมดทุกลานเลยจริงๆแล้วสวยหมดทำดี
คือจริงๆมันมีไม่กี่ร้านที่แบบเราอยากไปซ้ำเนาะ
ที่นี่แหละอันดับหนึ่ง
เนี่ยแหละ แล้วก็ไล่รวยลินที่เราไปซ้ำ
อ๋อใช่
อืม
สรุปถือว่าดีเนาะ
ดีมาก
ถือว่าดีมาก
100 เต็ม 10 <laughs> ดีมากเลย
ใช่ ดีสงบตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่เลยเนาะ
อืม โอเค
ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ
ค่ะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็จะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆไปไหนก็ทำลงไว้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตเบื้องต้นกันแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าอัปเดตกันไป นะครับโอเคครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย